แฟนเก่าว่าเราเป็นไอ้สออะดอ อ่านกันเอาเองนะครับ เขาไม่ได้รักเราเลยใช่ไหมคะนะครับ ต้องแก้ยังไงอะวันนี้เขามองว่าเราเป็นไอ้สออะดอเนี่ยคุณต้องพลิก position ของคุณให้มาเป็นเทพธิดาครับ หรือพลิกพลิก position ของคุณให้มาเป็นเบอร์หนึ่งในใจของเขาครับ แต่ในลักษณะนี้มันมันขึ้นอยู่กับว่าศักดิ์ศรีของเราอยู่ตรงไหนอะเราโดนด่าว่าเนี่ยนะไอ้เลวไอ้ชั่วไอ้นู่นนี่นั่นต่างๆ สิ่งหนึ่งคุณคิดว่าจะเอาเขากลับมากับอีกสิ่งหนึ่ง หรือควรคิดว่า ควรจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ดี บางครั้งเนี่ยครับการจะดึงแฟนเก่ากลับมา ต้องดูเหตุผลด้วยเขาดูแลเราจริงหรือเปล่า เขาอบอุ่นจริงหรือเปล่า เพราะเนี่ยอย่าให้ความรู้สึกว่าตัวเองเหงา เศร้าท้อเฟลและต้องพยายามตะเกียกตะกายดึงแฟนเก่ากลับมาทั้งๆที่คุณก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ได้มีดีอะไรขนาดนั้น ครูคมไม่ได้บอกว่ามันถูกหรือมันผิดแต่บางครั้งเนี่ยการที่จะดึงใครกลับมาต้องเคลียร์ถึงศักดิ์ศรีของตัวเองด้วยเคลียร์ถึงเกียรติยศของตัวเองด้วยเพราะเนี่ยครูคม เวลาถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนดีเออคุณรู้สึกอบอุ่นรู้สึกผูกพันอยากดึงกลับแนะนำครับแต่ถ้ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ไม่แปลกครับคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึงสิบเท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับเล่มที่หนึ่งอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สอง หนึ่งร้อยวิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อยโพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สี่อีบุ๊กหนึ่งร้อยคำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่ห้าอีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่หกอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทแต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนและสิทธิพิเศษเฉพาะห้าท่านแรกเท่านั้นวิธีการสมัครง่ายๆเพียงแค่ หนึ่ง แอด ไลน์ ไอ ดี แอท love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้งหกเล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ